บทพิจารณาสำรวจตน คัมภีร์อี้จิงมีกล่าวไว้ว่า ความดีไม่สั่งสมย่อมไม่เลื่องชื่อ ความชั่วไม่สั่งสมมิต้องตายโหง หากมันสั่งสมคุณงามความดีสร้างบุญกุศลอยู่ไม่ขาด เกียรติคุณบุญบารมีย่อมเกรียงไกรเลื่องระบือ หากทำแต่ความชั่วช้าเลวทรามไม่หยุดหย่อน ไม่ยอมแก้ไขความผิดบาปสักวันย่อมต้องไม่ได้ตายดี ไม่มีบุญกุศลใดดีไปกว่าการหยุดทำชั่ว หันมาทำความดี ไม่มีบาปกรรมใดจะเลวร้ายยิ่งไปกว่า การละทิ้งความดีแล้วหันไปทำชั่ว การทำความดีอย่ารีรอ ควรรีบเร่งดั่งสายน้ำไหล พบโอกาสสร้างบุญรีบลงมือกระทำ อย่าเอาแต่นั่งดู การหยุดทำชั่วจะต้องมีใจอันเด็ดเดี่ยว เห็นความชั่วเป็นเหมือนศัตรูที่ต้องประหารทันทีไม่มีการผ่อนผันโดยเด็ดขาด ดังสุภาษิตที่ว่า ได้ยินได้เห็นเรื่องดีๆรีบทำกลัวไม่ทัน ได้ยินได้เห็นเรื่องราวเร็วๆรีบหนีกลัวหนีไม่ทัน อันว่าความดีนั้นแม้จะเล็กน้อย ก็ต้องทำโดยไม่อิดเอื้อน แต่ความชั่วไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ต้องไม่ทำอย่างเด็ดขาด ดังที่พระเจ้าเล่าปี่กษัตริย์แห่งแคว้นแคว้นลู่ฮั่นได้ตรัสว่า อย่าคิดว่าความดีเพียงเล็กน้อยแล้วไม่ทำ อย่าคิดว่าความชั่วเพียงเล็กน้อยนิดก็ทำได้ บุญวาสนาในปัจจุบันสะสมมาจากบรรพบุรุษ หากไม่รู้จักถนอมรักษาย่อมเป็นการไม่สมควร ส่วนบุญวาสนาที่จะกระทำต่อไปจะตกทอดสู่ลูกหลานในภายหน้า หากไม่รู้จักเติมเต็มหล่อเลี้ยงไว้ย่อมไม่เหมาะสม บุญวาสนาที่กินใช้ในปัจจุบันเหมือนดังจุดตะเกียง มันจะค่อยๆมอดไหม้เหือดแห้งไป ส่วนบุญวาสนาที่จะได้กินใช้ในอนาคต เหมือนดังเติมน้ำมัน ยิ่งเติมก็ยิ่งสว่างเจิดจ้า ฉะนั้นการสร้างคุณงามความดีจึงเป็นสิ่งล้ำค่าประเสริฐสุด เพราะจากสะสมบุญวาสนานำพาชีวิตให้สว่างสดใส มีกินมีใช้ตลอดไม่รู้สิ้น โดยอาศัยจิตใจเป็นเนื้อนาบุญ หากรู้จักหมั่นคลาดไถเพาะปลูกเก็บเกี่ยวตุนไว้ ถึงร้อยชั่วคนก็ยังจะมีเหลือล้น ชีวิตนี้ชาติหนึ่งที่ได้เกิดมาเป็นคนเราควรปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ไม่ว่าจะรวยหรือยากจน รุ่งโรจน์หรือตกอับ ก็อย่าได้ตัดพ้อต่อว่า จงภาคเพียรวิริยะบากบั่นให้ได้กินอิ่มนอนหลับ รู้จักมัธยัสถ์ ถึงได้ดี ก็ไม่เย่อหยิ่งยโสลำพองตน มุ่งมั่นเจริญปณิธานอันจะยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม ดำเนินชีวิตอย่างไร้ความผิดบาป บ่มเพาะคุณธรรมบารมี จิตใจสุขสงบทุกคืนวัน จงเพียรสร้างสมความดีให้มาก ไม่มุ่งเอาแต่กอบโกยสมบัติพัสถาน การสร้างสมคุณงามความดีเป็นรากฐานแห่งบุญวาสนา สะสมกอบโกยแต่ทรัพย์สมบัติเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ ดูอย่างสือฉงผู้ว่าเมืองจิงโจวใช้อำนาจบาตรใหญ่รีดไถประชาชนจนร่ำรวยมหาศาล อวดมั่งมีทำให้คนหมั่นไส้เกลียดชัง สุดท้ายก็ถูกฆ่าตาย ยังมีอำมาตย์เติ้งทง มีทรัพย์สินล้นฟ้า แต่สุดท้ายกลับต้องมาอดตายเพราะได้ครอบครองเหมืองทองแดงทั้งภูเขา อนิจจาช่างน่าสังเวชใจ คนร่ำรวยมั่งคั่งพรั่งพร้อมด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ความคิดกลับคับแคบตื้นเขิน ชื่นชมแต่วัตถุสิ่งของ หายใจเข้าออกเป็นเงินเป็นทอง เย้ยหยันคนบำเพ็ญคุณธรรมความดีว่าโง่เง่า ใครจะรู้บ้างว่ามีคนประเภทปุสมเฝ้าทรัพย์มากมายเท่าไหร่ ที่ยามสิ้นใจไม่มีโลงนอน ชายชราผมขาววัยแปดสิบ ย้อนคิดถึงคราวเมื่อยังเป็นเด็ก เคยเล่นควบม้าเฮฮาผลัดกัน ฉับพลันชีพล่วงผมงอกขาวโพลน เออหนอชีวิตดุจดั่งความฝัน เป็นสามีภรรยาสุดท้ายจำลาจากกัน ลูกชายลูกหญิงต่างคนต่างไป บ้านเรือนทรัพย์สินที่ขวนขวายมา พอปิดตาลงทุกอย่างว่างเปล่า ตายแล้วไปไหนวิญญาณเลื่อนลอย ขาดใจขาดกันแยกพบกันเดิน จากแล้วจากเลยยากหวนกลับคืน ผู้สร้างสมบุญพรั่งพร้อมกุศลขึ้นสู่แดนฟ้า ที่แสนชั่วช้าร่วงลงนรกใครเล่ากำหนด ฝากเตือนตัวเจ้า ยามอยู่เป็นคนรีบเร่งสร้างบุญรีบเร่งสร้างบุญ ลำนำโบราณนี้เตือนสติให้รู้ว่า ชีวิตคนเรานั้นผ่านไปรวดเร็ว ไม่ต่างอะไรกับดอกไม้ที่ผลิบาน ไม่นานก็ร่วงโรย หากยังอาลัยอาวรณ์โลกโลกี ลุ่มหลงพันผูกกิเลสตัณหา ดื้อดึงไม่ยอมตื่น แล้วจะปลดเปลื้องทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไรเล่า ฉะนั้นหากคิดจะขจัดภัยแห่งการเกิดแก่เจ็บตายอันไม่สิ้นสุด มีเพียงการได้รับรู้วิถีธรรมแล้วมุ่งบำเพ็ญเพียรให้ถึงที่สุดเท่านั้น คนเราที่เกิดมาบนโลกต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอันตรายนานับประการ จนทำให้รู้สึกว่าชีวิตเรานั้นช่างเลื่อนลอยน้อยนิดเสียจริงๆ ไม่ว่าจะร่ำรวยสูงศักดิ์อุดมด้วยเงินทองชื่อเสียงเพียงใด แค่ชั่วพริบตาทุกอย่างก็มลายสูญสิ้น ท่านกวีเอกซูตงป๋อได้กล่าวว่า เห็นชีวิตแมงเม่าอยู่ท่ามกลางฟ้าดินช่างน้อยนิด เห็นชีวิตคนเราเหมือนดั่งข้าวเม็ดจ้อยลอยในมหานาที เฮ้อ ชีวีนี้แสนสั้น น่าอิจฉาสายน้ำฉางเจียงที่ไหลเอื่อยเรื่อยไปไม่สิ้นสุด สุภาษิตกล่าวว่า เงินทองยศศักดิ์ในโลกดังน้ำค้างบนยอดหญ้า ชื่อเสียงลาภยศก็ดั่งฟองอากาศบนผิวธารา ถึงคราวอนิจจังมาเยือน พึงเตือนว่าเป็นดั่งฝัน ทุกสิ่งมิอาจครองกัน เพียงกรรมนั้นติดตามตัว ขอให้ทุกท่านจงตระหนักให้ดีว่า ชั่วชีวิตหนึ่งของคนเหมือนดังความฝันฉากหนึ่ง เมื่อได้พบวิถีธรรมจริงควรเร่งตื่นแจ้งโดยพลัน เรื่องความสุขเพียงชั่วแล่น ไม่ควรหลงไหลไขว่คว้าให้มาก เรื่องผลประโยชน์ไม่ควรดิ้นรนแสวงหาโดยมิชอบ แท้จริงแล้วความเฉลียวฉลาดนั้นคือบุญหนุนส่ง เป็นเพราะบุญจึงนำพาเราสู่ความปราดเปรื่องรอบรู้ คนที่ไม่รู้จักสร้างสมบุญกุศล อาศัยเพียงความฉลาดแต่ขาดปัญญา สุดท้ายจึงเข้าทำนองความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด คิดว่าตนฉลาดกลับถูกความฉลาดแว้งกัดตัวเอง ฮวงจุ้ยดีทำเลเลิศ จะบังเกิดผลก็ต้องอาศัยบุญวาสนามาหนุนส่ง หากจะหวังแต่เพียงทำเลฮวงจุ้ยมาช่วยให้ร่ำรวยรุ่งเรืองแล้วล่ะก็ ต่อให้ปรมาจารย์กัวผูผู้ปราดเปรื่องเรื่องฮวงจุ้ย กลับชาติมาเกิดใหม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ท่านบรมครูขงจื่อกล่าวว่า เชื่อว่าตัวท่านสามารถสำเร็จเป็นอริยะได้ ท่านจึงมุ่งมั่นศึกษาบำเพ็ญโดยไม่เบื่อหน่ายย่อท้อ ท่านเห็นว่าชาวโลกทั้งหลายก็สามารถสำเร็จเป็นอริยะได้ จึงพร่ำอบรมสั่งสอนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ท่านปรารถนาจะนำวิถีธรรมแห่งอริยะไปประสิทธิ์ประสาทกล่อมเกลาชาวประชาทั่วล่า จึงจาริกสัญจรไปทั่วทุกแว่นแคว้น ด้วยเจตจำนงมุ่งมั่น หวังให้วิถีธรรมแห่งอริยะได้สถิตสถาพรอยู่อนุชนรุ่นหลัง ท่านจึงเรียบเรียงหกมหาคัมภีร์ถ่ายทอดสู่มวลมนุษยชาติ หากรู้จักเอาใจที่จ้องจับผิดตำหนิคนอื่น มาคอยเพ่งพิจารณาโดยตนเอง ตัวเราก็จะทำความผิดน้อยลง หากรู้จักใช้ใจที่ยกโทษให้ตนเองอยู่ร่ำไป มาให้อภัยกับผู้อื่น มิตรภาพระหว่างผู้คนก็จะยังยั่งยืนสดใส ความเข้มงวดกวดขันให้ตนเอง ก้าวหน้าในการบำเพ็ญ นั่นเป็นเรื่องที่สมควร เรื่องที่ไม่สมควรคือยกตนข่มท่านหมายมั่นเอาชนะผู้อื่น นับถือคนที่เหยียดหยามท่าน เมตตาต่อคนที่เกลียดชังท่าน ทำเช่นนี้ได้ใจย่อมจะสุขล้นเหลือคณา นำเอาหลักธรรมแห่งอริยปราชญ์มาสอนผู้คนนั้นง่าย แต่จะใช้ปกครองตนนั้นยาก หยิบยกหลักธรรมแห่งอริยปราชญ์มาพูดคุยนั้นง่าย แต่จะนำไปปฏิบัติได้มีสักกี่คน หลักธรรมแห่งอริยปราชญ์เมื่อเริ่มต้นภาคเพียรปฏิบัตินั้นง่าย แต่สามารถยึดมั่นบากบั่นจนถึงที่สุดกี่คนที่ทำได้ สงบนิ่งอดทนคือวิธีพิจารณาเรื่องราวที่ดีที่สุด สุขุมเยือกเย็นคือวิธีจัดการเรื่องราวที่ดีที่สุด นอบน้อมยอมให้คือวิธีป้องกันตัวที่ดีที่สุด ใจกว้างให้อภัยคือวิธีอยู่ร่วมกันที่ดีที่สุด ปล่อยวางลาภยศสรรเสริญดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ปลงอนิจจังเรื่องเกิดตายคือการบำเพ็ญจิตที่ล้ำเลิศ ได้บำเพ็ญธรรมสร้างสมบารมีดีอยู่แล้ว ทำไมเปลี่ยนใจเลิกล้มกลางคัน นั่นก็เพราะเกิดจิตหลงใจโลภใฝ่ลาภยศเงินทอง เกิดเป็นคนดำรงตนในสังคมอยู่ดีๆ ทำไมจึงทำเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียง นั่นก็เพราะมีตัณหาราคะมาป่วนใจ มนุษย์ถูกกำเนิดจากฟ้า และจิตญาณนั้นเป็นฟ้าเป็นผู้ให้ หากตนคนเรากระทำการใดๆโดยใช้ใจฟ้า คือจิตแห่งคุณธรรมเป็นหลัก มีความเที่ยงตรงยุติธรรม ไร้ความลำเอียงไม่เห็นแก่ตัว เช่นนี้จึงจะถือว่าสอดคล้องต่อวิถีธรรม ดังนั้นไม่ว่าจะก้าวย่างไปยังที่แห่งหนใด ก็จักสง่าผ่าเผย มีแต่ความสว่างไสวเจิดจรัสทุกสถาน แต่หากมนุษย์กระทำการใดๆโดยใช้นิสัยสันดานใจคน เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวกิเลสตัณหาเกิดไม่หยุด ไม่สิ้นสุดความโลภมากทะยานอยาก ปรากฏปรารถนาไขว่คว้าไม่รู้จักพอ เช่นนี้เรียกว่าไม่สอดคล้องต่อวิถีธรรม ไปถึงที่ไหนก็มีแต่ความมืดมนอนธการ พระอาจารย์ตั๊กม้อได้เดินทางจาริกถ่ายทอดธรรมวิถีสู่ประเทศจีน เป็นองค์ประถมบรรพจารย์แห่งนิกายเซน พระสัทธรรมที่ทรงถ่ายทอดก็ไม่ได้บัญญัติเป็นอักษรภาษา หากแต่ชี้ตรงสู่กลางใจคนให้รู้แจ้งธรรมญาณ สำเร็จเป็นพุทธะ ประธานหนึ่งจุด หลุดพ้นเกิดตาย เป็นการถ่ายทอดอย่างลับของนิกายเซน มีคำกล่าวว่า หนึ่ง นี้ยิ่งใหญ่เหลือประมาณ แม้มหาทวีปทั้งสี่ก็มิอาจรองรับได้ ผู้ใดได้รับถ่ายทอดหนึ่งจุดนี้ ย่อมจักได้ร่วมเสวนาบนเขาคิชกูฏ อาศัยนิ้วชี้ไปที่ดวงจันทร์ได้ แต่นิ้วนั้นหาใช่ดวงจันทร์ไม่ อาศัยคำพร่ำพรรณนาถึงเรื่องม้า แต่ก็หาใช่เป็นม้าตัวจริงไม่ เพราะทั้งหมดก็ยังคงเป็นแค่เพียงอักษรภาษา แต่ถ้าว่าอาศัยนิ้วชี้จึงทำให้มองเห็นพระจันทร์ว่าอยู่ที่ไหน และอาศัยคำพูดอธิบายจึงรู้คุณสมบัติรูปลักษณ์ของม้า เช่นเดียวกับอาศัยอักขระภาษาเพื่อสื่อความหมายในแก่นแท้คัมภีร์พระสูตร เมื่อเข้าใจแก่นแท้ในคัมภีร์พระสูตร จิตจึงสว่างเห็นแจ้งธรรมญาณ ดังนั้นอักษรภาษาจึงเป็นเครื่องมือของการถ่ายทอดธรรมะ ครั้นได้รับธรรมะแล้วก็จึงทิ้งวางเครื่องมือเหล่านั้นลงได้ ภาษาและอักษรเป็นประหนึ่งแพข้ามสมุทร เมื่อถึงฝั่งก็สละแพได้ แต่หากยังไปไม่ถึงฝั่งยังไม่ได้รับธรรมะจะไม่ใส่ใจทำความเข้าใจในอักษรคัมภีร์ไม่ได้ นี่คือวิถีที่จะนำคนสู่ธรรมะนั่นเอง เหล่าพระพุทธล้วนประทับด้วยจิตพุทธะ หากไม่ได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ชี้แนะ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนตาบอดพบม้าตาบอด ถึงยืนประชันอยู่ตรงหน้าก็ไม่เห็นกัน ท่านธรรมาธิการหันเหล่าเฉียนเหยินกล่าวว่า พวกเราเกิดมาประสบวาระยุคสามกายกับ ได้พบพระวิสุทธิอาจารย์และออกเผยแพร่สัจธรรม ดังนั้นเราจึงต้องยึดมั่นในพระองค์การ และตั้งใจบำเพ็ญจริง หากมีใจละโมบคิดเหลวไหลฟุ้งซ่าน ไม่เคารพพระองค์การสวรรค์ ไม่สร้างสมบุญกุศล หากเป็นเช่นนี้ถึงได้รับวิถีธรรมแล้วก็เปล่าประโยชน์ พระบรรพจารย์รุ่นที่สิบห้าได้กล่าวว่า คนตรงอยู่ท่ามกลางมิจฉาธรรม มิจฉาธรรมล้วนกลับสู่สัมมา คนคดอยู่ท่ามกลางสัจธรรม สัมมาธรรมก็กลายเป็นมิจฉา จะต้องรู้ว่าพระวิสุทธิอาจารย์อวตารสู่โลกเพียงชั่วพริบตาก็จากไป ดังนั้นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงต้องรู้จักถนอม รักษาโอกาสนี้ไว้ หากพลาดไปแล้วจะมาเสียใจก็สายเกินกาล โบราณกล่าวว่าอริยชนลงมือปฏิบัติก่อนโอกาสจะมา ปัญญาชนลงมือปฏิบัติเมื่อโอกาสมาถึง คนโง่เขลาได้แต่นั่งเสียใจเมื่อพลาดโอกาสไป ผู้บำเพ็ญธรรมต้องใช้สติปัญญามาควบคุมกายสังขารที่ทรงพลังสามารถควบคุมความอยากได้ ผู้ที่ชื่นชอบความจริง จิตใจย่อมเบิกบานในการทำความดี ผู้ที่นิยมคุณงามความดีจึงยินดีสละตนเพื่อปวงชน เช่นนี้จึงจะสะสมกับการเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ทว่าจุดบกพร่องใหญ่ที่สุดของมนุษย์ก็คือ ธรรมชาติเดิมแท้มีขอบเขต แต่ตัณหาความอยากอย่างช่างไร้ขอบเขต ฉะนั้นหากบำเพ็ญธรรมแล้วไม่สามารถควบคุมความอยากปรารถนาได้จะมีประโยชน์อะไร วิถีธรรมแสนวิเศษแยบยลจนสุดพรรณนา มีเพียงตนนำจิตพารู้แจ้งจึงสำราญในธรรมชาติ ไร้กิเลสจิตบริสุทธิ์ผ่องใสสุขสงบชั่วนิรันดร์ ขจัดอคติผิดถูกธรรมญาณจักกลับสมบูรณ์ได้เอง อริยเมธีชั่วทั่วล่า ช่วยหนุนส่งภารกิจฟ้า อบรมสั่งสอนกล่อมเกลาปวงประชา ยังประโยชน์สุขแก่มวลสรรพสัตว์ นำพาโลกบรรลุสู่สันติสุข เชิดชูความดีเสาะหาเมธีชน มุ่งดำเนินมหาธรรมในท่ามกลางใจนั้น ย่อมจะสุขเกษมเปรมปรี เพียงแค่ครึ่งถ้อยน้อยคำก็ประจักษ์แจ้งความวิเศษแยบยลได้ ไฉนต้องใช้ถึงหมื่นพันคัมภีร์มาพรรณนาเสียตั้งมากมาย หากคนเรามิถูกพันธนาการไว้ด้วยสังขารรูปลักษณ์กายา นิพพานก็จักปรากฏอยู่ตรงหน้า คนก่อกรรมทำบาปจะให้สำนึกได้ช่างยากนัก ธรรมอันวิเศษล้ำเลิศจะให้คนเชื่อมั่นช่างยากเหลือแสน เชื่อมั่นสามารถช่วยฟื้นคืนชีวิต สำนึกคือโอสถทิพย์ชุบชีวา ยอมรับความผิดของตนคือยาชะล้างใจ นึกถึงความดีของผู้อื่นคือยาบำรุงลมปราณ หากเห็นแต่ความผิดผู้อื่นนึกแต่ว่าตนเองดีนั่นคือทะเลทุกข์ อยากหมดสิ้นเรื่องกลัดกลุ้มก็จงละทิ้งอัตตาตัวตนเสียให้สิ้น ต่างคนต่างมีเหตุปัจจัยที่มา อย่ามัวเสียเวลาเอาแต่อิจฉากัน อยากรู้ว่าชาติก่อนทำอะไรไว้ ก็จงดูผลที่ได้ในชาตินี้ นั่นแหละใช่ อยากรู้ว่าชาติหน้าจะเป็นอย่างไร ก็จงดูสิ่งที่ทำในชาตินี้นั่นแหละใช่ ทำเหตุต้องได้รับผล สร้างเหตุทุกข์ได้รับผลทุกข์ สร้างเหตุสุขได้รับผลสุข พระคัมภีร์ทั้งหลายได้กล่าวถึงประเด็นสำคัญในการขอรับวิถีธรรมว่า จะต้องได้รับการถ่ายทอดจากพระวิสุทธิอาจารย์โดยตรง โบราณกล่าวว่า แม้ว่าท่านจะมีปัญญาล้ำเลิศกว่าปราชญ์เอียนหุย และหมินจื่อเซียน แต่ถ้าไม่พบพระวิสุทธิอาจารย์ก็อย่าฝืนคิดทำนายทายทัก และยังกล่าวอีกว่า ถึงเจนจบหมื่นพันคัมภีร์ศาสตร์มิอาจเทียบหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ จากคำกล่าวข้างต้นทำให้เรารู้ว่า จะต้องได้รับการชี้จุดหนึ่ง รับถ่ายทอดสัจธรรม คาถา และตราประทับ โดยตรงจากพระวิสุทธิอาจารย์จึงจะเรียกว่าได้รับวิถีธรรม ดังนั้นผู้บำเพ็ญธรรมในกาลก่อน ก็จึงต้องดั้นด้นเดินทางไกลนับหมื่นนับพันลี้ เพื่อแสวงหาพระวิสุทธิอาจารย์ดังคำที่ว่า พระวิสุทธิอาจารย์ยากจะพานพบ ธรรมะแท้ยากจะประสบ